พรุ่งนี้ฉันผัดไทยอ่ะ
นะ
ผัดไทย
เออผัดไทยอร่อย
อะไร
ผัดไทยย่าพะโอ๊ตอ่ะ บอกเลี้ยงผัดไทยอย่างเดียวก็ได้
โอ้ ทำกล้องไว้หน้าต้ม
ทำที่นี่
นะ ทำมันนี่
ผัดไทยสองจานพอ
เตี้ยผู้ชาย
นะ
เออ
ผัดไทยก็สองจานพอทำเป็นจานใหญ่นะไม่ใช่จานเล็กนะ
ถูกต้อง
ใหญ่ เขาทำกัน
ถามว่า500ไทย
โอ้ เรื่องเปล่า เอาครับ นี่จุดธูปจุดเทียนแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อ
จุดเรียบร้อยแล้วจ้า
ต้องมา
ฮะ
ต้องมา
ไม่มาหรอก
อย่าง โอ้ปีก็หามา
โอ้มาดูเลยนะ ที่เหลือ
ผมมาไม่มาเลย
มาแล้วนะ อ่า
มีเท่านี้แหละ พระไม่อะพระ
ไม่อะไรเท่านี้
ไม่เป็นไร
เมื่อไรจะไปสักทีเนอะ
มาแล้ว
เออ ปีหน้าไม่ต้องมีหรอก
ฮะ จัดการ ไป เรานั่งกันหมดเลย เอานะ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอโลปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนกานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกตปานา กาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังหิคลตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตะอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะ วะโต ปุพพภาคนมการัญเจวะ พุทธานุสตินยังจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนะภะคะวันตังเอวะกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกโลมาเส
พุทธวา
ละหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยามกรุณาทิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโล วันทามหังตมละนางศิลสาชิเนทังพุทโธโยสัพพปานินางสารณะเทมมุตตมังปะทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาลิละชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสสะวสุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยังปุญญาปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายามิมเหสุตาสเตทัสสะ
กายนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุกจันตังกาลันตะเลสาวุโตวัฏฐัง
หันธรรมยังสังขหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโลมาเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตเวทิตาโพวิญญูหิติหันธรรมยังธรรมาภิขิติงกโลมาเสสวากขาตตาทิคุณโยภวเสนะสยโย โยมาขปากปริยาติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถคาลิทาลี วันทามหังตมหลังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมาสหาสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสหังนิยาเทมิสริลังชีวิตาจิทัง วันทานโตหาจาริสามิธัมมะเสวสุธรรมตัง นาทิเมสรนังอาญญังธัมโมเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวะเชนะวัฏฐายะสัพพุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนยังปุญญาปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตตเตชะสา
กายะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุกจันตังกาลันตะเลสมุตุวัฏฐัง
หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโลมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสะภะคะว โตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรปุญญาเขตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโลมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิโยโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาทิธรรมปวลาสยกายจิตโต วันทามหันตมาริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังตติยานุสติฐานะวันทามิตังสิเลนะหังสังฆาสาหาสมิทาโสวสังโฆเมสามิกิสโล สังโฆทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสลิลันชีวิตันจิทัง วันทานโนหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆมิสารนังวนัง เอเตนะสัจวะเทนวัฏไทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยะปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสเตชะสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวาสังเคกุกัมมะปะกตังมะยายะสังโฆปฏิคันหาตัวจันตะกาลันตะเรสังวุตุสังเค
อเปตยัญจาคุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปะโสตังตังนามาสามิหริสวันนะ สันตยาชกุตาวิหเรมุลเตงเยพามนาเวทพุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมะปาลยาตุนะมะตุพุทธานานะมะตุโพธิยานะโมวิมุตตานะนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกาตวาโมโลวาสมกาปเย เตเมตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลิกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุสิตายปริเตายสุสมัลาทายเอกาทสานิสังสาปาติกังขาตตะเมเอกาทัสสุขังสุปฏิสุขังปฏิภูชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสะอาทิวาวิสังวาสัทธังวา จิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปัสสิทติอสัมโมโหกาลังกโรติอุตลิอาปฏิวิชันโตพามโลกุปโคโหติเมตายภิกขเว วิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลีกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมาลาทายอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขาติอิธรรมโวจะภควะอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังหวินันทุนติ อาทิอุณเหสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสาภัสสะตหิตาทายตะตวังขันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเถอมนุเสหิปาวะเกพยาเขนาเควิเสภูเตอมณเนนวาสาทาสมามรณาโมโตทเปตวากาลมาลิตังเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุทศีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเลตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัตตาลิขิตังจิติตังปูชังภาละนังวาจนังคารุปะเลสังเทสนาสุตวาตาสอายุปวัตติ ยะถาปัจจยังปวัตมานังคาตุมาตะเมเวตังยะติทางจีวรังตตุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพพานิปนะ อชิคุชนิยานิอิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยชิคุชนิยานิชายาติอาชมยาอปาจเวทิตวายังจีวราปริพุตังตังยาวเทวสีตัสสปฏิฆาตายอุณหาสปฏิฆาตายทานสมกสวาตาตปสิริสัพสัมผัสสานาปฏิฆาตายยาวเทวหิริโกปินปฏิชาธนาทังยถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมาตเมเวตังยทิทังปิณฑปาโตตทุ คโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปนายังปิณฑปาโตอชิพุชนิโยอิมะภูติกายังปัตตวาอติวิยชิพุชนิโยชายติอาชมยาอปาจเวทิตวายโยปิณฑปาโตปริภูโตโสเนวทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายยาวเทวอิมาสกายาสถิติยยาปนายวิหิงสุปรติยพมจริยานุขหายอิติปุรานันจเวทนาปฏิหังคามินวันจเวทนา นอุปาเทสามิยาตาจะเมภวิสติอนวัฏตาจะภาสุวิหารโลจาติยถาปัจจยภวัตมานะธาตุมาตะเมเวตังยะทิทางเสนาสนังตทุปพุญชโกจะปุคโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอธิพุชนิยานิอิมาภูติกายังปัตตวาอติวิยชิพุชนิยานิชายาติอาชมยาอปัจจเวทิตวายะเสนาสนาปริพุตตังตังยาวเทวสีตาสปฏิฆาตายะโอนหาสปฏิฆาตายะทางสมกสวาตาตปสิริสัพสัมผัสสานะปฏิฆาตายะยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนะปฏิสัลลานาลามาทะยะถาปัจจยาปวัตมานังธาตุมาตะเมเวตยะทิทาทิลานะปัจจยเพสัชปริคาโลตทุปพุญชโกจะปุคาโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปนายังทิลานะปัจจยเพสัชปริคาโลอชิคุชนิโยอิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยชิคุชนิโยชายติอาชมยาอปัจจเว ทิลานะปัจจยเพสัชปริคาโลปริพุตโตโสยาวเทวอุปันนานะวายาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพยาปัจฉปรมตายาติ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิอาลาเมวะทะเสมายังโพธิโลคะเจติยังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิโคอุปชาอาจาริยคุณังสัพพเมโทสังขมะขเมพันเตวันทามิ กัมมะฐานังสาภเมโทสะธรรมะเมพันเตวันทามิพันเตภควาโลกนาถอตีตเมโทสังอนาคตาเมโทสังปัจจุปันนะเมโทสังธรรมะเมพันเตสาธุสาธุอนุโมทามิ อิมินาปุญญกาเมนะอุปัชฌายาคุณุตตลา อาจาริโยปกาลจะมาตาปิตาจายาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจะ พามมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสะจะมัจจตาเวลิกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขาจติวิธานเทตุขีปาปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญกาเมนะอิมินาอุเทเสนะจะ ขีปาหังสรเพเจวะตันโหปาชาชะเททะนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานะโตมะมัง นัสสตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเว อุชุติตังสติปัญญาสัลเลโควิริยังหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเม พุทธาธิภาวะโลนาโทธัมโมนาโทวานุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา ยิ้มหายใจออก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สัพพาอปติโยอริมิสัพพาอปติโยอริมิสัพพาอปติโยอริมิสัพพาครุตาปติโยอริมิสัพพาครุตาปติโยอริมิสัพพารุปะอปติโยอริมิอหังพันเตอัฏฐปริวารณวัตถุกายโยอปติโยสัมมัจจิตาตุหาตุ ปฏิเสเตมิ
ปัจจสีโสตาปัจจโย
กาตะอมะพันเตปฏิสามิ
อายติงเอาโสสารยาสี
สาธุสาธุสุทุพันเตสังวริสามิทุติยมปิสาธุสุทุพันเตสังวริสามิตาติยมปิสาธุสุทุพันเตสังวริสามินปุเนวังปริสามิ
สาธุ
นปุเนวังปริสามิ
สาธุ
นปุเนวังจินตยิสามิ
สาธุสัพพตาอปัจจโยอรเจมิสัพพตาอปัจจโยอรเจมิสัพพตาอปัจจโยอรเจมิสัพพาทลุละหุกาอปัจจโยอรเจมิสัพพาทลุละหุกาอปัจจโยอรเจมิสัพพาทลุละหุกาอปัจจโยอรเจมิอาหาวุโสสัมภะบุรานานาวัตถุกโยอปัจจโยอปัจฉิงตาตุยหะมูเลปฏิเสเสมิ
อุกาสาปตถะพันเตตาปฏิโย
อามะโอโสปัสสามิ
สาธุตุพันเตสังวยาทะ
สาธุสุทุเอาโสสริสามิทุติปิสาธุสุทุเอาโสสริสามิตติยัมปิสาธุสุทุเอาโสสริสามินะปุเนวังกลิสามิ
สาธุ
นะปุเนวังทาสามิ
สาธุ
นะปุเนวังจินตายิสามิ
สาธุ
ว่าไงต่อ
สัพพตาปฏิโยอโรมิสัพพตาปฏิโยอโรมิสัพพตาปฏิโยอโรมิสัพพะพระมุกาปฏิโยอโรมิสัพพะพระมุกาปฏิโยอโรมิสัพพะพระมุกาปฏิโยอโรมิอาหังพันเตสัพพะปุรานาวัตุกายโยปฏิโยปฏิชิงตาสัมภะมุนีปฏิเทมิ
อุกาสะเอ้ย อะไรปัจจสีโสตาปัจจโย
อุกาสะอัมมหันเตปฏิสามิ
อายติงเอาโสสรยาสี
สาธุสุทุพันเตสังวิสามิทุติยมปีสาธุสุทุพันเตสังวิสามิตติยมปีสาธุสุทุพันเตสังวิสามินัปปุเนวังกริสามิ
สาธุ
นัปปุเนวัง
ปัสสามิ
ปฏิสามิ
สาธุ
นัปปุเนวังจินตยิสามิ
สาธุ
ทำอะไรไม่ทำเลย
อ๋อ
ซื้อนี่ไม่เชื่อ
คืออะไร
เมื่อวาน